สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับวันนี้มาถึงตอนที่ห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธจะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์และหมายเลขโทรศัพท์ในช่องทาง YouTube นะครับส่งหลักฐานกันมาได้นะครับ ในตอนที่ห้าร้อยสิบเจ็ดเนี่ยห่างหาย แฟนคลับไปหลายวันนะครับเนื่องจากว่าทนายเนี่ยก็มี จำนวนประมาณคดีที่มีแฟนคลับเนี่ยได้ว่าจ้างจำนวนมากนะครับประกอบกับช่วงนี้นะครับก็ศาลเนี่ยได้มีการเริ่มนะครับที่จะนัด พิจารณาคดีที่เลื่อนจากโควิดเนี่ยอย่างเต็มที่นะครับจะให้คดีที่เคยเลื่อนมานะจบนะครับในช่วงไม่เกินปีนี้นะครับมีหลายคดีได้เร่งรัดนะครับเลยเอาคดีเก่าขึ้นมานะครับทีนี้ แต่ตอนที่ห้าร้อยสิบเจ็ดเนี่ยเป็นประจำนะครับทุกสัปดาห์เนี่ยทนายก็จะมาอัดนะครับคลิปวิดีโออย่างน้อยคลิปละหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็จะอัดคลิปวิดีโอที่เป็นคำถามที่น่าสนใจของแฟนคลับต่างๆเนี่ยมาให้ทุกท่านรับชมกันนะครับ ในส่วนตอนที่ห้าร้อยสิบเจ็ดเนี่ยก็คงจะไม่ได้มีคำถามของแฟนคลับ จำนวนมากอะไรนะครับ ก็จะเป็นคำตอบของทนายว่าการที่แฟนคลับเนี่ยจะส่งคำถามมายังทนายวีรยุทธเนี่ย จะส่งได้ในเวลาไหนบ้างกี่โมงนะครับ วันหยุดส่งได้ไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มีหลายท่านเนี่ยส่งส่งและโทรศัพท์มานะครับตั้งแต่ตีสี่ตีห้าตีหกหกโมงเช้าอะไรเงี้ย เที่ยงคืนนะครับ หกโมงเย็นนะครับโทรมาไม่เคยรับครับเพราะว่ามันเกินเวลา เวลาที่ทนายวีรยุทธเนี่ยจะรับนะครับก็คือโดยส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นเก้าโมงเช้า ถึงสี่โมงเย็นนะครับ ถ้าไม่ได้รับเนี่ยมีอยู่สองอย่างคือติดสายคนอื่นอยู่นะครับให้คำปรึกษาคนอื่นอยู่หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือ ติดธุระนะครับติดธุระอาจจะเป็นการอยู่ที่ศาลอะไรเงี้ยนะครับหรือ ขับรถยนต์อยู่อะไรเงี้ยนะครับอันนี้เป็นต้นนะครับแต่ถ้าทนายวีรยุทธเนี่ยไม่ได้รับ โทรศัพท์ของท่านจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดว่า ท่านต้องการปรึกษาแบบ มีค่าใช้จ่ายนะครับก็ควรจะทักไลน์มาก่อนเนาะว่าจะปรึกษาทนายวีรยุทธแบบให้ค่าปรึกษาทนายนะครับ แต่ถ้านะครับ หลายคนก็สอบถามว่าปรึกษาเบื้องต้นฟรีไหมก็ต้องตอบนะครับว่าฟรีนะครับฟรีในเบื้องต้นจริงๆนะครับแค่ตอบว่าได้หรือไม่จะไม่ลงใน ประเด็นนะครับในรายละเอียดนะครับว่าเหตุผลของที่มา หรือแนวทางแก้ไขในอนาคตในเรื่องนั้นเนี่ย จากประสบการณ์เนี่ยจะเป็นยังไงจากประสบการณ์ของทนายเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับนี่คำถามต่อมาก็คือ โทรศัพท์ปรึกษาทนายเนี่ยได้วันไหนบ้างก็ต้องตอบอย่างนี้นะครับว่า สามารถโทรศัพท์ปรึกษาทนายได้ วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับส่วนวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ย โทรมานะครับอาจจะไม่รับนะครับอาจจะไม่รับอันนี้ต้องบอกตรงๆนะครับอาจจะไม่รับนะครับ แล้วก็ถ้านะครับ จะโทรนะครับวันในวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ย ก็ จะไม่รับเหมือนกันนะครับ จะรับเฉพาะนะครับคนที่ให้คำปรึกษานะครับแล้วก็ การให้คำปรึกษาเนี่ยทนายจะตอบเฉพาะช่วงทนายว่างเท่านั้นอันนี้ก็ต้องบอกด้วยนะครับถึงแม้ท่านจะให้คำปรึกษามานะครับแต่ทนายก็จะบอกทุกคนว่า บางครั้งนะครับเราไม่มีเวลานะครับจะต้องนัดเวลาในการให้ปรึกษาด้วยนะครับบางครั้งมีกิจกรรมส่วนตัวอย่างอื่นด้วยนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจนะครับไม่ใช่ว่าจากคำปรึกษามาแล้ว ต้องให้คำปรึกษาได้ ทุกเวลานะครับไม่ใช่นะครับจะต้องมีเวลาที่ทนายว่างนะครับแล้วก็ ทนายจะแจ้งล่วงหน้านะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่า เราโทรมาหาทนายวีรยุทธแล้วเนี่ยเกิดว่าทนายวีรยุทธเนี่ยไม่ได้รับโทรศัพท์เนี่ย ก็สามารถที่จะส่งเอกสารถ่ายรูปหมายศาลทุกหน้านะครับ หลักฐานทุกหน้านะครับที่จะให้ทนายฟ้องให้ทนายแก้แก้คดียื่นคำให้การต่อสู้คดี ถ่ายรูปทุกหน้าได้เลยนะครับว่า ถ้าทนายอ่านแล้วเนี่ยทนายเข้าใจหรือไม่เข้าใจ คำถามนะครับต้องส่งมานะครับโดยมีคำถามที่ชัดเจนนะครับไม่ใช่เล่าเรื่องโดยไม่มีคำถามอย่างนี้ก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะครับมีหลายคนนะครับพิมพ์ตอนมืดนะครับอาจจะมึนหัวนะครับแฟนคลับ ส่งมายาว สามสี่ หน้านะครับในไลน์ ทนายคลิกไปทนายอ่านหรือยังก็ขึ้นว่าอ่านแล้วทนายไม่ไม่ตอบหนูนะครับหนูยกเลิกข้อความนะหนูลบลบข้อความในไลน์นะ มาขู่ด้วยนะครับอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับแต่บางครั้งเข้าไปนะครับอ่านแล้วครับในข้อความที่ท่านส่งมาในไลน์นะครับ ไม่มีประเด็นคำถามไม่มีประเด็นคำตอบนะครับสุดท้ายนี้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ที่ส่ง ติดต่อทนายวีรยุทธหรือโทรศัพท์มาเนี่ยก็จะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ที่ มีเลขศูนย์ แปด แปดนะครับ เก้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง สี่ สามนะครับศูนย์ แปด แปด เก้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง สี่ สามนะครับเป็นเบอร์โทรนะครับส่งไลน์มาได้นะครับก็หวังว่าคลิปวิดีโอในตอนที่ห้าร้อยสิบเจ็ดเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับแฟนคลับที่กำลังจะปรึกษาทนายวีรยุทธนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับปรึกษาทนาย คนไหนก็ตามนะครับ ต้องรู้ชื่อของทนายนะครับเพราะว่ามีหลายคนปรึกษาทนายนะครับ ไม่รู้ชื่อของทนายวีรยุทธนะครับ <laughs> คุณจะปรึกษาทนายคนไหนก็ตามอาจจะไม่ใช่ผมคนอื่นนะครับคุณต้องเรียกชื่อเขาให้ถูกนะครับ อย่างน้อยก็ให้เกียรติเขาสักหน่อยนึงนะครับอันนี้ ก็ถ้าชอบนะครับ คลายความคิดถึงกับแฟนคลับนะครับในตอนที่ห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับก็อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เนี่ยก็คือ คดีทนายวีรยุทธค่อนข้างเยอะนะครับช่วงนี้ก็อาจจะต้อง อ่าบอกตรงๆคือเลือกทำคดีสักนิดหน่อยนะครับอาจจะไม่ได้ทำทุกคนนะครับประกอบกับสุขภาพก็ไม่ค่อยดีนะครับเพราะทำคดีเยอะเกินไปนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับก็จบจริงๆแล้วครับในตอนที่ห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอในตอนที่ห้าร้อยสิบเจ็ดเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ